หลังจบโควิดเนี่ยอสังหาจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับ ในคลิปนี้อยู่ในช่อง Popper Property Expert นะครับ เป็นช่องที่มาคุยถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์กันนะฮะ ใครที่ชอบอสังหาก็ต้องห้ามพลาดช่องนี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาคุยกันถึงสิ่งที่หลายคนสงสัยกันมากๆเลยนั่นคือว่าเฮ้ยหลังจากเหตุการณ์โควิดเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ไวรัสที่แพร่ระบาดแบบนี้เนี่ยพฤติกรรมของผู้คนอสังหาเองจะต้องปรับตัวมากแค่ไหนนะครับ เพื่อเป็นไอเดียเนาะ ซึ่งส่วนตัวผมนะครับก็ขออ้างอิงประเทศจีนแล้วกันนะครับเพราะประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่เกิดโควิดไปแล้วนะครับและก็มีการที่ปลดล็อกแล้วนะครับพฤติกรรมของคนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับที่คุยกับพี่ตามเขาบอกว่าคนจีนเองก็ยังที่จะไม่ไปช้อปปิ้งเหมือนเดิมนะลองนึกภาพครับคุณ คุณอยู่กับมันมาหลายเดือนแล้วก็แบบฆ่าชีวิตฆ่าคนแล้วก็ทำให้คุณต้องอยู่บ้านเป็นเดือนนะครับเขาบอกว่าถ้าแค่คุณเปลี่ยนพฤติกรรมแค่ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยพฤติกรรมนั้นจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับดังนั้นเนี่ยคนก็ต้องเคยชินกับการที่ใส่แมสใส่หน้ากากหรือเว้นระยะห่างซึ่งตรงนี้คนยังเว้นระยะห่างอยู่นะครับและก็นะฮะหลีกเลี่ยงกันไปอยู่ในพื้นที่ที่มีความหนาแน่นสูงอาจจะเป็นแนวร้านอาหารอะไรพวกนี้นะครับเขาก็ยังหลีกเลี่ยงอยู่หรือผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนแน่นอนครับเพราะว่าคนเองก็ยังไม่ได้เชื่อใจกันมากขนาดนั้นขนาดนักเรียนเองเด็กๆเองเนี่ยก็ต้องใส่หน้ากากแล้วก็เว้นระยะห่างเหมือนกันเด็กๆที่ไปเรียนหนังสือเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยมันฝังใจนะซึ่งการฝังใจอันเนี้ยมันก็ ทำให้การเขาเปลี่ยนถูกไหมฮะแต่ครับแต่ถ้ามันเกิดระบาดรอบสองนี่คือความน่ากลัวนะครับ รอบแรกเนี่ยโอเคมันอาจจะได้ความไว้ใจระดับหนึ่งความเชื่อมั่นระดับหนึ่งถึงเราจะเริ่มกล้าออกมานอกบ้านถูกไหม อย่างลืมนะว่าเหตุการณ์มันรุนแรงมากนะครับมันฆ่าคนไปเยอะมากทั้งโลกนะฮะคนก็ต้องแพนิคอยู่แล้วคุณใช้ความไว้ใจรัฐบาลหรือใช้ความไว้ใจรอบข้างมันโอเคแล้วถึงจะออกมาได้ถูกไหมฮะแต่นั่นแหละก็ยังไม่ค่อยกล้าจับจ่ายแต่ถ้ามันเริ่มเฮ้ยตัวเลขไม่มีตัวเลขไม่ขึ้นเฮ้ยดีขึ้นว่ะอาจจะค่อยๆกล้าทำตัวเหมือนเดิมนะครับใช้พฤติกรรมเหมือนเดิมในร้านอาหารในโรงแรมอะไรอย่างนี้นะครับแต่นะฮะแต่ถ้ามันมีการระบาดรอบสองมาเมื่อไหร่เนี่ยความไว้ใจคนจะหมดทันทีครับเหมือนในกาฬโรคเมื่อประมาณเจ็ดร้อยปีที่แล้วฮะระบาดรอบแรกจบใช่ไหมคนก็อย่างเงี้ยก็ปิดล็อกดาวน์ตัวเองหรือไม่ออกจากบ้านหรือแม้กระทั่งทิ้งลูกทิ้งเมียหนีออกนอก ชุมชนเลยก็มีครับคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าคนกลัวต่างไม่ไว้ใจกันครับ พอแบบว่ามันเริ่มเงียบปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยออกมาถูกไหมออกมาใช้จ่ายปกติแต่ว่านะครับแต่ว่ามันก็ เกิดระบาดรอบสองทำให้คนแบบยิ่งยิ่งไม่ไว้ใจกันใหญ่เลยเศรษฐกิจมันก็ตกต่ำแหลกลานนะครับซึ่งเนี่ยไม่ได้บอกมันจะเหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยถ้าอยู่ที่อยู่ที่ความไว้ใจคนถ้าคนเราเนี่ยไว้ใจกันนะครับแล้วก็ออกมา มันค่อยๆดีขึ้นถ้ามันคุมได้จริงๆ แต่ถ้านะฮะแต่ถ้ามันมีรอบสองเนี่ยโอ้โหผมว่าความไว้ใจแย่และเผลอๆอาจจะกินเวลาหลายสิบปีนะครับซึ่งไอ้กาฬโรคเนี่ยมันกินเวลาให้คนเป็นหลายร้อยปีนะบอกก่อนครับหลายร้อยปีกว่าจะเจอวัคซีนเนี่ยก็กินประมาณห้าร้อยปี ดังนั้นเนี่ยนะครับโอกาสที่พฤติกรรมมันจะเปลี่ยนไปอ่ะมันมันเป็นไปได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้ามามองในมุมของอสังหาริมทรัพย์ล่ะนะฮะเราออกนอกเรื่องไปเยอะเลยนะฮะถ้าพูดในอสังหาริมทรัพย์ผมมองอย่างไงนะครับต้องยอมรับว่าอสังหาริมทรัพย์ในตอนเอ่อช่วงหลังเนี่ยมันเป็นการที่เรียกว่าใช้ของร่วมกันอย่างเช่นคอนโดมิเนียมเคยไหมจะมีพื้นที่ ร่วมกันนะเยอะนะครับหรือแม้กระทั่งพวก office building เองหรือที่คนจอแจเยอะๆเองเนี่ย ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ที่มันมีความเสี่ยงแล้วกันเนาะพูดอย่างนี้ก่อนมีความเสี่ยงนะไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ดีนะมีความเสี่ยงในการจะติดเชื้อนะครับถ้าคนหลายคนเกิดกังวลกลัวนะฮะต้องเว้นอย่าง social distancing เนี่ยบางครั้งเนี่ยอันนี้อาจจะกระทบก็ได้นะเออแต่ผมไม่ได้บอกกระทบเยอะนะแต่ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่คนตัดสินใจเฮ้ย ทำอยู่บ้านนะครับ ซึ่งเรื่องของบ้านเนี่ยผมว่าคนคงไม่ได้เปลี่ยนไปแบบ อยู่บ้านตลอดเลยหรอกนะครับแต่ใจว่าจะมีการลงทุนที่บ้านมากขึ้นนะครับคนจีนเนี่ยนะครับคุณรู้ไหมว่าหลังจากเปิดล็อกดาวน์มาเนี่ยคนจีนเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เดินทางนะยังไม่ได้ไปเที่ยวนะยังไม่ได้ไปสเปนหรือซื้อของเข้าบ้านหรือแบบวิ่งเข้าห้างร้านอาหารมากมายครับแต่นั้นเนี่ยการ spending ในส่วนของด้านอื่นด้านโซเชียลเนี่ยเขาลดลงครับแต่เขาตังค์ไปทำอะไรฮะเขาเอาตังค์ไปลงทุนที่บ้านตัวเองครับ คือเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยมีหลายคนที่แบบว่าอยู่บ้านนานๆเป็นเดือนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยฟังก์ชันของโต๊ะตัวนี้มันไม่เหมาะว่ะฉันหยิบไม่ถึงฉันเปิดแล้วมันเสียงดัง เอียดอาร์หรือฉันนอนเบาะนี้มันไม่นุ่มถูกไหมฮะโต๊ะทำงานมันไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับหลายคนอาจจะเตรียมตัวที่แบบจะซื้ออุปกรณ์ทำงานที่บ้านกันมากขึ้นหรือมีการลงทุนที่บ้านมากขึ้นอาจจะติดเครื่องกรองอากาศอาจจะเพิ่มความปลอดภัยต่างๆในตัวบ้านนะครับจะว่าคนเราเริ่มลงทุนกับบ้านมากขึ้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าอสังหามันจะเปลี่ยนไปนะหรือจะพังนะแต่ผมจะว่าพฤติกรรมของคนจะเปลี่ยนไปผู้คนอยากจะนะครับอยากจะลงทุนที่บ้านมากขึ้นและอาจจะใช้ชีวิตข้างนอกน้อยลงนะครับพื้นที่ส่วนกลางอะไรอาจจะมีการใช้ที่น้อยลงหรือว่าคุณต้องมีความมั่นใจอะไรบางอย่างที่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยส่วนกลางมันปลอดภัยอย่างเช่นคุณล้างลิฟต์ตลอดคุณอะไรตลอดแต่ถ้าพูดถึงในพื้นที่ส่วนตัวเช่นห้องตัวเองหรือที่บ้านตัวเองเนี่ยเฮ้ยเขาอยากจะลงทุนเพราะเขารู้ว่าเวลาเกิดวิกฤตบ้านเขาเนี่ยปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วอยากให้มันดีแล้วก็เพื่อทำงานที่บ้านด้วยผมเชื่อมีคนหลายคนก็เริ่มที่จะติดใจการทำงานที่บ้านนะครับแล้วก็เริ่มใช้แอปพลิเคชันใช้พวกอินเทอร์เน็ตออนไลน์กันเริ่มคล่องและเริ่มสั่งของออนไลน์เป็นถูกไหมฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อของตามห้างอีกแล้วก็ได้พฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนครับ commercial ที่เป็น real estate commercial เช่นห้างเช่นอะไรพวกนี้อาจจะนะอาจจะได้รับผลกระทบนะครับแต่ก็ต้องดูว่าเฮ้ยขนาดไหน ซึ่งมีหลายคนบอกว่าเปิดห้างเถอะนะครับ แต่การเปิดห้างเนี่ยบอกจริงนะครับ คนจีนเองก็ยังไม่ค่อยเดินห้างนะฮะ ร้านค้าที่เพิ่งเปิดในห้างเนี่ยเขาก็เริ่มรันต้นทุนถูกไหมมีคนมาถูกไหมแต่อย่าลืมนะครับว่านะฮะ คนยังไม่กินนะครับ อันนี้คือความเจ็บปวดนะฮะ เออ อันนี้อยากให้เรามาช่วยกันวิเคราะห์เนาะ ผมไม่อยากเรียกว่าผมเป็นผู้รู้นะครับ อยากให้มาคุยกันมากกว่า เพราะอันนี้เป็นมุมมองของผมที่ผมมอง และอันนี้มันไม่มีทฤษฎีอะไรรองรับ เราแค่เห็นอะไรแล้วก็พูดอย่างนั้น ได้ข้อมูลอะไรมาแล้วก็มาเล่ากัน ดังนั้นเนี่ยอย่าเชื่อนะครับ ขอให้มาแลกเปลี่ยนกันแล้วกัน ให้ถือเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค สรุปนะครับ การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมนะฮะทำให้คนอยากจะลงทุนในตัวบ้านมากขึ้น อยากจะมีบ้านตัวเองอยู่ อยากจะมีห้องที่ดี ลงทุนกับเฟอร์นิเจอร์มากขึ้นนะครับ แต่ spending ในข้างนอกน้อยลง อสังหาที่กระทบอาจจะเป็นออฟฟิศ ห้าง โรงแรม หรือแม้กระทั่งสถานบริการต่างๆ อาจจะกระทบนะครับ แต่สิ่งที่อยู่ในบ้านตัวเอง คนอาจจะ spend มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นไอเดียให้คนลองฟังเป็นคร่าวๆนะครับ แล้วก็มีอะไรมาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Popper Property Expert ด้วยนะครับ เป็นช่องที่ผมทำมาเพื่อคุยเรื่องอสังหาเพียวๆ ไม่มีวัวผสม โอเคไหมอสังหาเพียวๆ เพื่อเอาใจคนที่รักอสังหานะครับ แล้วเจอคลิปหน้า สวัสดีครับ